สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำน้ำมันเปปเปอร์มินต์หรือว่าน้ำมันสะระแหน่นั่นเองนะคะ เอาไว้ใช้สำหรับน้ำมันเปปเปอร์มินต์นี่ใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางนะคะ และก็ยังใช้เป็นในสปา มีคุณสมบัติต่อต้านเชื้อราแก้อาการคันจากรังแคบนหนังศีรษะ บรรเทาพิษแมลงสัตว์กัดต่อยช่วยลดอาการผิวไหม้จากแดด ระงับความรู้สึกปวดหัวไมเกรน ด้วยการสูดดมหรือนวดน้ำมันเจือจางบริเวณขมับและหลังคอ ช่วยคลายความอ่อนล้ากระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต และยังช่วยบำรุงเส้นผมให้ยาวเร็วขึ้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พามาเก็บสะระแหน่ที่สวนนะคะ ใบเปปเปอร์มินต์ที่สวนนะคะ เอาไปทำน้ำมันสกัดไว้ใช้เองนะคะ วันนี้เราจะทำวิธีสกัดเย็นนะคะข้อแนะนำในการใช้นะคะ ใช้ผสมกับน้ำมันพื้นฐาน เช่นน้ำมันเมล็ดองุ่น น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันอะไรก็ได้ที่เราใช้อยู่นะคะ หรือใช้หยดในอ่างอาบน้ำลดอาการหวัดแพ้อากาศนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เมื่อยล้า ปวดหัว และไซนัสผสมกับน้ำหรือวอดก้าใช้เป็นสเปรย์ฉีดนะคะ ไล่สัตว์พาหะในบ้านนะคะ แล้วก็สามารถใช้เป็นสเปรย์ฉีดเท้ากันเชื้อรา ใช้ผสมกับน้ำหอมระเหยลาเวนเดอร์ใช้ลดอาการผิวไหม้แดดเจือจางกับน้ำมันว่านหางจระเข้หรือโจโจบานั่นเอง เมื่อเราได้สะระแหน่มาแล้วก็ทำความสะอาดล้างให้สะอาดนะคะ จากนั้นเราก็นำมาเด็ดเอาแต่ใบเขาเลยค่ะ เด็ดเอาแต่ใบเขานะคะ สำหรับก้านของเขาทิ้งไปนะคะ เด็ดให้หมดเลยค่ะ ทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะ หลังจากที่เราเด็ดใบสะระแหน่มาได้เรียบร้อยเป็นที่น่าพอใจเราแล้วนะคะ ทุกท่าน เราก็จะนำใบสะระแหน่นี่นะคะ ผึ่งเอาไว้ในบ้านไม่ใช่นำไปตากแดดนะคะ ถ้าคุณนำไปตากแดดสีเขาจะซีดนะคะ สีจะไม่สีเขียวสวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็วางผึ่งไว้ในบ้านเลยค่ะท่านผู้ชม จนกว่าเขาจะแห้งดีนะคะ หลังจากที่เราผึ่งไว้เมื่อสองวันนะคะ มันก็แห้งดีแล้วนะคะ แห้งกรอบดีแล้วด้วย แล้วเห็นไหมคะว่าสีเขียวสดใสดีมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำลงเครื่องปั่น หรือคุณจะใช้วิธีตำหรือบด ขยี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่คุณค่ะ สำหรับวันนี้แขกจะทำใช้วิธีปั่นนะคะ ปั่นเอาเป็นผงให้ละเอียดเลยนะคะท่านผู้ชม จากนั้นเราถึงจะนำไปสกัดเย็นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อเราปั่นได้จนละเอียดดีแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ จากนั้นเราหาโหลแก้วที่สะอาดมาเลยค่ะ สำหรับน้ำมันเปปเปอร์มินต์สูตรนี้เราจะใช้วิธีหมักไว้แบบนี้นะคะ เจ็ดวันนะคะ แต่ทุกๆวันคุณจะต้องคอยมาคนเพื่อกระตุ้น ใบสะระแหน่เขาด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำมันอัลมอนด์หวานลงไปเลยค่ะ ถ้าคุณไม่มีน้ำมันอัลมอนด์หวาน คุณจะใช้ oil มะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำมันที่คุณมีที่คุณใช้อยู่เป็นประจำก็ได้ค่ะ สำหรับตัวแขกเองแขกจะใส่น้ำมันอัลมอนด์ลงไปนะคะ วันนี้แขกทำค่อนข้างจะเยอะนะคะ แขกก็จะใส่น้ำมันอัลมอนด์ไปจนท่วมเลยค่ะนะคะ ทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะ น้ำมันสูตรนี้สามารถเก็บได้นานหลายเดือนเลย และแถมยังเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สรรพคุณข้างต้นก็บอกไปแล้วนะคะท่านผู้ชม เมื่อเราใส่น้ำมันลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นก็หาฝาปิดมาปิดเอาไว้เลยนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะว่าทุกวันคุณจะต้องมาคนหรือว่าเขย่าขวดนะคะ เพื่อกระตุ้นใบสะระแหน่เขาด้วยนะคะ จากนั้นเราปิดฝาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำไปเก็บไว้ในตู้ทึบแสงนะคะ ไม่ให้โดนแสงค่ะ วางเอาไว้ให้ครบเจ็ดวันค่ะ เมื่อครบเจ็ดวันแล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาเปิดชมนะคะเมื่อครบเจ็ดวันแล้วเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ มีกลิ่นที่หอมสดชื่นมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน้ำมันหอมระเหยนี้นะคะ มันมีวิธีในการใช้นะคะท่านผู้ชมนะ มันมีข้อห้ามด้วยนะคะ น้ำมัน น้ำมันสกัดแบบนี้ห้ามใช้กับคนมีครรภ์นะคะ เอ่อ ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือว่าเด็กหรือว่าสูดดมโดยตรงอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนที่สะอาด หรือว่าคุณจะกรองด้วยผ้าขาวบาง หรือว่ากระดาษทำครัวก็ได้นะคะ เพราะเราต้องการแค่น้ำมันของ เปปเปอร์มินต์นะคะ สำหรับคลิปนี้พอเราได้น้ำมันมาแล้วนะคะ แขกจะเอาน้ำมันของเปปเปอร์มินต์นี่นะคะ จะเอาไปขึ้นเป็นครีมทาหน้ารักษาสิวค่ะท่านผู้ชม กรองจนได้น้ำมันสะอาดดีเลยนะคะ บีบออกมาให้หมดเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะว่าสีสันสวยงามและมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็หาขวดที่เป็นสีทึบนะคะท่านผู้ชมใส่ขวดสีทึบไว้นะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันโดนแสงนะคะ เพื่อที่คงคุณภาพของเขาแล้วก็เก็บได้นานด้วยนะคะถ้าหากคุณไม่มีขวดสีทึบแนะนำว่าให้คุณเก็บในตู้มืดหรือว่าหากระดาษฟอยล์ห่อเอาไว้ก็ได้นะคะ แต่สำหรับวันนี้แขกจะนำไปขึ้นเป็นตัวครีมนะคะ สำหรับน้ำมันที่ได้มานี้นะ ใช้ผสมกับน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์นะคะ ใช้ทาลดอาการผิวไหม้แดดเจือจางกับน้ำมันว่านหางจระเข้หรือโจโจบาก็ได้นะคะ ใช้นวดทานะคะ นวดแก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ท่านผู้ชม จากนั้นเรามาดูวิธีทำครีมทาหน้ากันเลยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำมันสะระแหน่ น้ำมันเปปเปอร์มินต์ที่เราได้มานั่นเองนะคะ ครีมสูตรนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็มีรูขุมขุมขนที่กว้างนี่เหมาะมากเลยค่ะท่านผู้ชม สำหรับในการขึ้นตัวครีมนะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้ค่ะ ใช้เจลว่านหางจระเข้ในการทำเป็นตัวครีมนะคะท่านผู้ชม นำชามผสมที่สะอาดมาวันนี้สูตรนี้แขกจะใช้อยู่ที่เจลว่านหางจระเข้อยู่ที่สองช้อนโต๊ะสำหรับเจลว่านหางจระเข้ก็มีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณนะคะ อย่างที่เรารู้ๆกันแล้วนะคะว่าว่านหางจระเข้มีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณและก็เส้นผมอย่างมากเลยนะคะสำหรับน้ำมันสะระแหน่นะคะ คุณยังใช้หมักผมได้ด้วยนะคะ เร่งการเจริญเติบโตของเส้นผมทำให้เส้นผมยาวไวด้วยค่ะ เมื่อเราได้เจลว่านหางจระเข้สองช้อนโต๊ะแล้วแขกก็จะใส่น้ำมันเปปเปอร์มินต์ลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนชาค่ะ ครีมสูตรนี้นะคะ น้ำมันสะระแหน่นี้นะคะ ห้ามใช้กับสตรีมีครรภ์และก็เด็กเล็กและผู้ที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะ และใช้อย่างระมัดระวังใช้ภายนอกห้ามรับประทานนะคะ ห้ามสัมผัสโดยตรงต้องทำให้เจือจางก่อน ห้ามสูดดมโดยตรงต้องเจือจางก่อน ก็หมายถึงว่าต้องเจือจางกับน้ำมันพื้นฐานนั่นเอง เช่นน้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือว่าน้ำมันที่คุณมีใช้อยู่เป็นประจำที่มีประโยชน์สำหรับ ร่างกายและก็ผิวพรรณของเรานะคะท่านผู้ชม เมื่อเราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ สิ่งที่แขกจะใส่ต่อไปนั่นก็คือวิตามินอ ีค่ะ แขกจะเพิ่มวิตามินอ ีให้กับครีมตัวนี้ไปห้าหยด หรือถ้าคุณใช้เป็นแคปซูลให้ใส่ไปหนึ่งแคปซูลค่ะ สำหรับวิตามินอ ีนี่ก็มีประโยชน์เยอะนะคะ สำหรับผิวพรรณ สำหรับใครอยากได้สรรพคุณของวัตถุดิบแต่ละตัว ให้อ่านดูในคำอธิบาย หรือว่าคุณสามารถเปิดซับภาษาดูสรรพคุณของวัตถุดิบแต่ละตัวได้เลยนะคะหรือว่าถ้าท่านรับชมแล้วตัวหนังสืออันบังคุณก็สามารถกดตรงฟันเฟืองแล้วก็ปิดซับภาษาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าได้ตัวครีมที่สวยงามน่าใช้มากๆ และก็กลิ่นหอมชื่นใจมากๆเลยนะคะ เมื่อเราคนได้จนเนื้อครีมเนียนละเอียดสวยดีแล้ว เราก็หากระปุกที่สะอาดค่ะ ใส่ครีมเอาเก็บไว้ใช้นะคะ ครีมสูตรนี้คุณจะใช้ทาตอนไหนก็ได้ ทาก่อนนอนหรือว่าระหว่างวันก็ได้ ถ้าคุณใช้ระหว่างวันคุณก็ต้องใช้กับครีมกันแดดด้วยนะคะ ครีมสูตรนี้สามารถเก็บได้นานค่ะ แนะนำว่าการทำครีมใช้เองก็ทำแค่ประมาณนะคะ ไม่ควรทำในปริมาณที่มากเกินไปหมดแล้วสามารถทำใหม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะเนื้อครีมสวยงามเรามาดูวิธีทากันเลยนะคะ สำหรับวิธีวิธีใช้ก็ใช้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะท่านผู้ชม คุณทำความสะอาดผิวหน้าคุณให้เรียบร้อยแล้วก็ทาครีมสูตรนี้ให้ทั่วใบหน้าได้ลำคอแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วๆนะคะ ลูบไล้เพื่อให้ตัวครีมนะคะซึมซับเข้าสู่ผิวเราของเราได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ครีมสูตรนี้สำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็มีรูขุมขนที่กว้างเหมาะมากๆค่ะ ช่วยรักษาสิวนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็ช่วยควบคุมความมันบนใบหน้าได้เป็นอย่างดีสำหรับน้ำมันที่เหลือนะคะ เก็บในตู้ทึบนะคะ ไม่ควรให้โดนแสงค่ะ ถ้าหากว่าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ